สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องของความฉลาดด้านการเข้าใจตนเองกันนะคะ และแน่นอนว่าวันนี้เรามีคนร่วมคุยกับเราก็คือชาลีค่ะ ชาลีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครูปุย สวัสดีครับทุกคน ครูปุยครับ ความฉลาดด้านการเข้าใจตนเองนี้เนี่ยคืออะไรเหรอครับ
โอ้ง่ายมากค่ะ ความฉลาดด้านการเข้าใจตนเองก็คือความสามารถในการรู้ว่าตัวเองคิดอะไร ชอบอะไร รู้สึกยังไง แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเข้าใจตัวเองได้มากขึ้นค่ะ
ว้าว แล้วทักษะนี้เนี่ยสามารถนำไปเขียนไดอารี่ได้ด้วยไหมครับ
โอ้ยสามารถทำได้ดีเลยค่ะ เพราะว่าการเขียนไดอารี่เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยทบทวนว่าวันนี้เราทำอะไร เรารู้สึกชอบอะไร และเราไม่ชอบอะไร ทำให้เราเข้าใจตัวเองได้มากขึ้นค่ะ
ฟังดูน่าสนใจมากๆเลยครับ ผมอยากเริ่มเขียนไดอารี่แล้วครับ
โอเค ถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มเขียนไดอารี่กันเลยดีไหมคะ
ดีครับ
โอเค ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
การเขียนไดอารี่เป็นกิจกรรมที่ช่วยให้เด็กๆ ได้ทบทวนและสะท้อนประสบการณ์ในแต่ละวัน เด็กๆ สามารถเริ่มต้นเขียนเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เช่น กิจกรรมที่สนุก ความประทับใจ หรือความท้าทายที่ได้เจอ ส่วนเด็กโตสามารถเขียนไดอารี่ในเชิงลึก เช่น การเล่าถึงเหตุการณ์ที่มีผลต่อความคิด หรือสิ่งที่ได้เรียนรู้จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ยิ่งในปัจจุบันมีทางเลือกในการเขียนไดอารี่อย่างสนุก อย่างเช่นการใช้แอปพลิเคชัน ที่ช่วยให้เด็กๆ สามารถใส่รูปภาพ อีโมจิ หรือปรับแต่งบันทึกให้เหมาะสมกับสไตล์ของตัวเอง ซึ่งจะทำให้การเขียนไดอารี่เป็นเรื่องง่ายและน่าสนุกค่ะ การเขียนไดอารี่ยังช่วยให้เด็กๆ ประมวลเรื่องราวที่เกิดขึ้นในแต่ละวันอย่างมีความหมาย ไม่ว่าจะเป็นการจัดระเบียบความคิด การถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกและประสบการณ์ การเขียนยังเป็นโอกาสที่ดีในการค้นพบตัวเอง และทำให้เด็กๆ ได้เห็นความก้าวหน้าในชีวิตเมื่อย้อนกลับมาอ่าน หรือได้เรียนรู้จากความผิดพลาดของตนเอง ซึ่งการเขียนนั้นเป็นวิธีที่ช่วยให้เด็กๆ เรียนรู้การจัดการความคิดและความรู้สึกในรูปแบบที่เป็นตัวของตัวเอง เสริมสร้างความเข้าใจตัวเอง ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญต่อการพัฒนาปัญญาด้านการเข้าใจตัวเองค่ะ
ไดอารี่ของหนูเนี่ยหนูทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเรียบร้อย แล้วพี่อยากรู้ว่าเมื่อวานสิ่งที่หนูเขียนไปเนี่ย เมื่อวานที่หนูเขียนถึงไดอารี่ หนูรู้สึกว่ามีสิ่งไหนที่หนูภูมิใจมากที่สุด
ก็ที่หนูได้ถ่ายคลิปกับเพื่อนค่ะ เพราะว่าเป็นอะไรที่สนุกมากๆ แล้วก็เป็นความทรงจำที่แบบหนูก็จะไม่ลืมเลยค่ะ เพื่อนคนนี้เนี่ยเขาเป็นเพื่อนที่ดีมากๆ แบบดีที่แบบหาที่ไหนไม่ได้เลยค่ะ แล้วเขาก็จะไปต่างโรงเรียนกับหนูด้วย ได้เจอกันอีกครั้งที่แบบในรอบแบบหลายเดือนที่ไม่ได้เจอกันก็คือคิดถึงมากๆเลย หนูเจอเขาหนูก็วิ่งเข้าไปกอดเลยค่ะ
โอ้ น่ารักมากๆเลย โอเค แล้วหลังจากที่หนูเขียนไดอารี่จบแล้วเนี่ย หนูมีความรู้สึกยังไงกับไดอารี่ที่หนูเขียนคะ
เป็นไดอารี่ที่แบบเขียนแล้วคือยิ้มไปด้วยเลย คือมันเป็นเรื่องราวที่แบบสนุกมากๆ แล้วก็อยากให้มีอีกค่ะ คือแบบมันแบบมันเกิดหลายเหตุการณ์มากๆจริงๆ แล้วก็อันนี้คือแบบได้ทบทวนตัวเองด้วย ก็ได้รู้ว่าคือทำอะไรได้ไปในวันนั้นบ้าง รู้สึกดีมากๆ รู้สึกแบบภูมิใจในตัวเองที่เออวันนั้นหนูได้ทำอะไรไปบ้างค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ ครูปุยครับ วันนี้ผมเขียนไดอารี่ถึงสิ่งที่ทำให้ผมภาคภูมิใจที่สุดครับ คือการที่ผมช่วยคุณแม่จัดโต๊ะอาหาร และได้รับคำชมครับ
ว้าว เป็นยังไงบ้างล่ะคะ เวลาที่เราเขียนไดอารี่มันทำให้เราได้รู้ว่าอะไรที่เราทำแล้วเรารู้สึกภาคภูมิใจและเราก็จะพัฒนาตัวเองได้ดีมากขึ้นด้วยใช่ไหมล่ะคะ
ใช่แล้วครับ ซึ่งผมเนี่ยรู้สึกดีมากเลยครับ แล้วพอได้อ่านไดอารี่เก่าๆของผม ผมก็รู้ได้เลยว่าผมพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆครับ
โอ้เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะชาลี เพราะว่าการที่เราได้ทบทวนตัวเองได้เขียนบันทึกลงไปในไดอารี่นะคะทำให้เรารู้ว่าเราได้ทำอะไรที่มีคุณค่าแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่สะสมไปได้ทุกๆวันก็จะทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจในตนเองด้วยค่ะ คุณผู้ชมก็เหมือนกันนะคะ สามารถทำกิจกรรมง่ายๆแบบนี้กับเด็กๆที่บ้านได้ เพื่อส่งเสริมความเข้าใจในตนเองแล้วก็ทักษะด้านภาษาด้วยนะคะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ